สวัสดีจ้า มาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะ กับบ้านน็อคดาวน์ช่างจิ๋วอุดรธานีค่ะ มื้อนี้นะคะสิพามาเบิ่งนะคะ คณะทีมช่างของเฮานะคะ ย้ายบ้านนะคะ หลังนี้เป็นกุฏิเนาะค่ะ สิเอาไปส่งพุทธวจนะเนาะค่ะ บ้านมีชัยค่ะ อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีนะคะ เฮาก็สิได้เปลี่ยนรถนะคะ เพราะว่าทางเข้าไปมันจะเป็นทางลำบากแหน่จักหน่อย เฮาก็เลยต้องเปลี่ยนรถนะคะ เปลี่ยนพ่วง เอารถไถเนาะค่ะ มาพ่วงแทน นี่ค่ะ การทำงานของเฮานะคะ ทีมช่างทำงานทุกระดับประทับใจนะคะ ทางยากปานใดเฮากะไปส่งเนาะค่ะ สำหรับกุฏิหลวงตาหลังนี้เนาะค่ะ ก็จะได้รับการสนับสนุนนะคะ จากทีมงานท่าน ผอ. ท่านคุณครูนะคะ ผู้ใจบุญ ผู้มีจิตศรัทธาจากอำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีนะคะ แล้วก็นายกสมาคมขายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ จากชลบุรีนะคะ เพิ่นเป็นเจ้าภาพนะคะ สร้างกุฏิถวายหลวงตานะคะ ทางทีมงานบ้านน็อคดาวน์ช่างจิ๋วกะขออนุโมทนาสาธุนะคะ กับท่านผู้ใจบุญทุกท่านนะคะ สาธุค่ะ ถ้าท่านใดเนาะค่ะ สั่งบ้านน็อคดาวน์ก็มั่นใจได้เลยเนาะค่ะว่าปลวกบ่ขึ้นแน่นอนค่ะ โครงสร้างเหล็กกัลวาไนซ์ กันสนิมทั้งหลังนะคะ บุผนังด้วยไม้ฝาเฌอร่านะคะ พื้นก็จะเป็นสมาร์ทบอร์ดหนา 16 มิลนะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจบ้านน็อคดาวน์นะคะ ในราคาเบาๆนะคะ พร้อมอยู่เลยนะคะ งบไม่บานปลายแน่นอน อย่าลืมทักแชท แอดไลน์ หรือทักไปที่เพจบ้านน็อคดาวน์ช่างจิ๋วอุดรธานี โทร 0801899036 หรือ 0951945525 แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมช่างบ้านน็อคดาวน์ช่างจิ๋วอุดรธานีด้วยนะคะ ไว้แอดมินจะมาอัปเดตงานให้ชมเรื่อยๆนะคะ